เอานะครับคุณผู้ชม เหตุการณ์ที่ไม่สงบนะครับคงจะไม่ได้มีแต่เฉพาะในไทยอย่างเดียวนะครับซึ่งก็ที่ผ่านมานะครับก็เห็นอยู่ใช่ไหมครับว่ามีเหตุการณ์ไม่สงบทางภาคใต้นะครับ หรือจะเหตุปะทะกันตรงชายแดนไทยนะครับก็ล่าสุดเนี่ยนะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่รัฐบาลอิหร่านนะครับเผยว่าจำนวนผู้เสียชีวิตในเหตุประท้วงนะครับรุนแรงขึ้นนะครับดำเนินมากกว่า2สัปดาห์แล้วนะครับอาจสูญเสียถึง 2,000 ศพนะครับในขณะที่ โทษนะครับผู้ก่อการร้ายเป็นต้นเหตุในการทำให้เสียชีวิตนะครับคือมันก็มีการแฝงตัวนะครับเป็น ผู้ก่อการร้ายนะครับเขาบอกว่าเป็นน่าจะเป็นมาจากผู้ก่อการร้ายด้วยนะครับตรงนี้ นะครับก็ เอาใจช่วยทุกประเทศเลยแล้วกันนะครับที่เกิดเหตุแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าประเทศไหน นะครับจะเกิดเหตุความรุนแรงอะไรแบบนี้บ้างซึ่งไทยเองนี่ก็ นะครับก็เพิ่งเมื่อไวๆนี้นะครับเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับก็คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็ลองเข้ามาคอมเมนต์แล้วพูดคุยกันนะครับ
ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆของทางช่องนะครับ